สัญญาณแรกคือ physical abuse การทำร้ายร่างกายค่ะ มันคือการล้ำเส้นแล้วนะคะ ถ้ามีการทำร้ายร่างกาย ไร้ความปราณีค่ะ นี่คือสัญญาณเลิกค่ะ แล้วการทำร้ายหรือการใช้ความรุนแรงนะคะ ไม่ใช่มีแค่ร่างกายค่ะ มีอีกสองอย่างค่ะ คือ emotional abuse ใช้ความรุนแรงทางอารมณ์ค่ะ และความรุนแรงอันที่สามทางวาจาค่ะ ถ้ามีสามข้อนี้เมื่อไหร่ ความรุนแรงสามข้อนี้เมื่อไหร่ ไม่ต้องมีความปราณีค่ะ นี่คือล้ำเส้นแล้วค่ะ คุณตัดสินใจได้เลยค่ะจำไว้นะคะ มนุษย์ทุกคนเกิดมามีคุณค่าเท่ากันทุกคน คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อยอมรับสภาพ แต่คุณเกิดมาเพื่อสร้างชีวิตของตัวเอง ในแบบที่ตัวเองปรารถนา ต่อให้คุณอยู่กับคนที่มีเงินเดือนเยอะกว่าคุณ คุณก็มีคุณค่าเท่ากันกับคนนั้น เอาไปอีกข้อหนึ่ง คุณจะมีจะเป็นจะทำอะไรก็ได้ เท่าที่ใจคุณปรารถนา ตราบใดที่มันไม่ไปทำร้ายคนอื่น นี่คืออิสรภาพค่ะ อิสรภาพคืออารมณ์อันดับหนึ่งของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ อิสรภาพคือพลังอันดับหนึ่งของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ เวลาคนทำผิดสังเกตดีๆ สิ่งแรกที่เขาจะเอาจากมนุษย์ไปเวลามนุษย์นั้นทำผิดคืออะไรรู้เปล่า คืออิสรภาพใช่หรือไม่ โดนจับนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่มีความหมายที่สุดในชีวิตมนุษย์ทุกคน คือคำว่าอิสรภาพ คุณชนนีบอกโดนทั้งสามข้อ วันนี้ตื่นรู้ เอาพลังตัวเองกลับคืนมา take your power back คุณมีพลังอำนาจที่จะสร้างชีวิตตัวเอง คุณเกิดมาเพื่อสร้างค่ะ คุณคือผู้ร่วมสร้างร่วมกับจักรวาลค่ะ จักรวาลรักคุณมากค่ะ ชีวิตรักคุณมากค่ะ ทุกเรื่องราวทุกเหตุการณ์ ส่งมาเพื่อสอนคุณค่ะสำคัญคุณต้องเรียนรู้ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่เรียนรู้เลย คุณจะได้ปัญหานั้นซ้ำค่ะ เพราะปัญหามีไว้เพื่อดันเราให้สูงขึ้นค่ะ คุณนิดบอกว่าเจอทั้งสามข้อตอนนี้เลิกแล้วค่ะ เยี่ยม แล้วคุณจะพบกับคำว่าอะไร freedom อิสรภาพ อิสรภาพที่เขาจะเลือก อิสรภาพที่เขาจะมี อิสรภาพที่เขาจะเป็น อิสรภาพที่เขาจะทำในแบบที่เขาปรารถนา เพราะมันเป็นสัญชาตญาณ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ มันเป็นสิ่งที่เป็นของขวัญที่เขาได้มาตั้งแต่เกิดค่ะ ใครเห็นด้วยพิมพ์ freedom มาค่ะ freedom แล้วสิ่งที่สำคัญที่หลายคนไม่รู้ในสังคมไทยวันนี้ครูขอพูดด้วยสิ่งที่ครูได้เรียนรู้มาจากอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี แล้วปลดล็อกครูมากเลย นั่นคืออะไรรู้ไหม สัญญาณที่สองคือการดูถูกกันค่ะ ยังไงรู้ไหม เมื่อไหร่ที่ผู้ชายหรือผู้หญิงเริ่มดูถูกอีกฝ่าย นั่นคือสัญญาณที่จะต้องเลิก เช่น ในสังคมไทยมักจะคิดว่าผู้ชายต้องเหนือกว่าผู้หญิง เมื่อไหร่ที่คนหนึ่งอยู่เหนืออีกคนหนึ่งคนที่อยู่เหนือกว่าจะดูถูกคนที่อยู่ต่ำกว่าค่ะ เมื่อเขามองว่าอีกคนหนึ่งต่ำกว่า หรือเขาดูถูกคนที่อยู่ต่ำกว่า เขาจะไม่มีอารมณ์โรแมนติกหรืออยากมีอารมณ์กับคนที่เขาดูถูกค่ะ เพราะธรรมชาติของผู้ชายค่ะ เขาอยากจะไปหาอะไรที่มันเขารู้สึกเทิดทูนและมีคุณค่า เขาจะวิ่งตามหาสิ่งที่เขาหายากไม่มี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาดูถูกคนที่อยู่ต่ำกว่าเขา แล้วเราถูกสอนให้อยู่ต่ำกว่าผู้ชายค่ะจำไว้ว่าชีวิตคู่เราเท่ากันค่ะ ผู้หญิงผู้ชายเท่ากันค่ะ ไม่มีช้างเท้าหน้า ไม่มีช้างเท้าหลังค่ะ เราต้องเดินไปด้วยกันค่ะ เราเท่ากันค่ะ เมื่อไหร่ที่ใครเหนือกว่าอีกคนนึงอีกคนนึงดูถูกทันที ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่าทำไมอีกฝ่ายไม่มีอารมณ์โรแมนติกกับเราทำงานได้เงินเดือนน้อยกว่า ก็ต้องยอมรับสภาพ ไม่ว่าคุณจะเงินเดือนเท่ากันหรือไม่เท่ากัน คนไหนได้เงินเดือนน้อยกว่า หรือไม่ได้ทำงานไม่ได้แปลว่าคนนั้นจะต้องด้อยกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นฟังไว้นะคะ ใครที่เลือกคู่ คุณเซตไปเลยนับจากนี้ไปชีวิตคู่ของคุณนะคะ เท่ากันค่ะ ไม่มีใครเหนือกว่าใครค่ะ เราจะไม่มีทางรู้สึกอยากจะโรแมนติกกับคนที่เราดูถูก หรือคนที่กินน้ำใต้ศอกอะค่ะแม้แต่ผู้หญิงก็ไม่ใช่จะเหนือกว่าผู้ชาย ต้องเท่ากัน ถ้าเกิดการดูถูกเมื่อไหร่นะคะ เตรียมตัวเลยค่ะ นี่คือสัญญาณที่ต้องเลิกค่ะ เวลาคุณมองคนนึงต่ำกว่าคุณเนี่ย คุณอยากมีอารมณ์กับเขาไหมครูถามตรงๆ เพราะมนุษย์เนี่ยมันอยากจะไขว่คว้าสิ่งที่เขาเห็นค่า หายากได้ยาก ใช่ไหม แต่ถ้าอะไรที่แบบเป็นของตายง่ายๆ เป็นพรมเช็ดเท้าโอ้โหต่ำกว่าฉันแน่นอน ฉันไม่มีอารมณ์ด้วย ฉันจะไปหากิ๊กข้างนอกหรือใครข้างนอกที่มันจะแบบให้ฉันวิ่งไล่ล่า คุณชนนีบอกน้ำตาไหล นี่คือวันตื่นรู้ค่ะ ช่วยเขียนกันไป วันนี้คือวันตื่นรู้ของฉัน สัญญาณที่สามนอกใจไม่ต้องคิดเยอะค่ะ เพราะการแต่งงานหรือการเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ มันคือการให้คำมั่นสัญญา ภาษาอังกฤษเรียกว่า commitment มันคือการให้คำมั่นสัญญา ว่าฉันจะอยู่กับคนนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะเดินลุยไฟ เจอปัญหาอะไรมันต้องผ่านไปด้วยกัน แต่ถ้าคุณไม่คอมมิตไม่ให้คำมั่นสัญญาอย่างจริงใจและจริงจัง คุณมีตัวเลือกอื่นมากมาย ไม่เผาสะพานทิ้งพูดง่ายๆ มีตัวเลือกอื่นเยอะ เกิดปัญหานิดหน่อย มันจะไม่ใส่พลังกับการแก้ปัญหาหรือทำให้ชีวิตคู่มันสุดยอดอะถ้าคุณตั้งมั่นว่ากับคนนี้การแต่งงานกับคนนี้มันต้อง work คุณจะใส่พลังกายพลังใจทั้งหมดอยู่กับคนคนนี้อดีตปล่อยให้มันอยู่ในอดีตจำไว้นะทุกคน ถ้าใครพลาดมา วันนี้คุณฟังครู จงอนุญาตให้อดีตอยู่ในอดีต มันคือบทเรียนค่ะ คุณโชคดีแล้วที่คุณได้บทเรียนนี้ ชีวิตรักคุณมากค่ะ จักรวาลรักคุณมากถึงส่งเรื่องนี้มาให้คุณเรียนรู้ค่ะ เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าต่อไปเนี่ยชีวิตฉันต้องการอะไรพอเราเจอสิ่งที่มันไม่ชอบไปกินอะไรขมๆรู้แล้วเราอยากได้อะไรหวานๆไปกินของอร่อยเข้าใจแล้วว่าอยากได้กินของอร่อยรสชาติแบบนี้ถ้าเราไม่รู้เราไม่เจอเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรมันคือข้อมูลค่ะขอบคุณมากที่สอนนะคะตัดสินใจง่ายขึ้นนี่แค่สามสัญญาณ <laughs> เอาอีกนี่อีกสัญญาณที่สี่คือเพิกเฉยต่อคำขอร้องหลายครั้งค่ะนี่คือสัญญาณเลิกค่ะใครเคยขอร้องคู่ตัวเองหลายครั้งแล้วไม่สำเร็จนี่คือสัญญาณเลิกค่ะไม่ต้องคิดว่าตัวเองคิดถูกหรือคิดผิดนี่คือกฎที่จะช่วยให้คุณเห็นอำนาจของตัวเองทันทีเช่นอะไรบ้างการพนันเหล้าเรื่องชู้สาวขอร้องหลายครั้งก็ยังทำอีกคุณชนนีบอกรู้สึกผิดมาตลอดเคยคิดว่าถ้าเราไปเจอคนใหม่บ้างเราจะผิดไหมนี่ฟังดีๆ คนอื่นทำกับคุณยังไงมันเป็นกรรมของเขาคุณตอบโต้ยังไงเท่ากับกรรมของคุณค่ะเพราะฉะนั้นคุณจะเลือกกรรมดีหรือกรรมไม่ดีคุณมีอิสรภาพที่จะเลือกชอบมากค่ะอย่าลงไปอยู่ในระดับเดียวกับเขาเราสูงส่งใช่ค่ะเยี่ยมไม่งั้นคุณก็กลายเป็นเหมือนเขาดิมันก็ไม่มีทางจบทำยังไงให้แฟนยอมรับว่าเขานอกใจเราคะครูครูเคยทำไลฟ์เรื่องนี้กับสามีนะคะถ้าจับได้เนี่ยหลักฐานคาตานะไม่ใช่จากเสียงคนอื่นหลักฐานต้องคาตาถ้าเห็นจริงๆถ้าคุณชัวร์จริงๆคุณต้องสื่อสารแต่ถ้าคุณไม่โอเคอ่ะไม่มีความสุขฉันชัดเจนแล้วฉันชัดเจนแล้วไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นเลือกให้ตัวเองค่ะสัญญาณที่ห้าคือ fail discussions คุยไม่รู้เรื่องคุยหลายครั้งไม่ได้ผลคุณสมรักบอกว่าผู้หญิงเข้ามาถึงบ้านเลยงั้นครูให้หลักการที่คุณเอาไปคิดและตัดสินใจครูให้กฎสองข้อเท่านั้นหนึ่งคุณต้องการอะไรสองคุณมีความสุขไหมแล้วตอบตัวเองให้ได้แล้วใช้ใจตัดสินใจคุณเองตัดสินเพราะคนเดียวบนโลกใบนี้ที่รู้ว่าคุณต้องการอะไรคือตัวคุณเองแล้วสิ่งที่มนุษย์ต้องการที่สุดในโลกมนุษย์ต้องการสิ่งนี้ด้วยกันคือความสุขอะไรที่มันจะนำพาคุณไปสู่ความสุขคุณเลือกสิ่งนั้นค่ะเพราะมนุษย์ที่หลงทางมนุษย์ที่ไม่ตื่นรู้คือมนุษย์ที่ยังวนเวียนอยู่ในนรกหรือในความทุกข์ค่ะนี่คือหนทางค่ะบุตดาพระพุทธเจ้าตรัสว่าความสุขคือหนทาง happiness is the way ถ้าคุณอยากรู้ว่าจะไปทางไหนดีความสุขคือหนทางค่ะอือหือวันนี้เป็นวันตื่นรู้เลยนะเนี่ยของทุกคนเลย รู้ไหมใครที่ได้พลังสิ่งนั้นพระเจ้าในตัวคุณกำลังบอกว่าใช่แล้วค่ะ พลังธรรมชาติพลังต้นกำเนิดของคุณคือพลังแห่งความสุข พลังแห่งการตื่นรู้ พลังปัญญา เวลาคุณเจอปัญญาที่ใช่ คุณจะรู้สึกว่ามันใช่ คุณจะมีพลังค่ะ แต่ถ้าคุณถูกดูดพลัง คุณรู้สึกหมดพลังไม่มีความสุข ไม่ใช่ มาผิดทางค่ะ สิ่งที่สิ่งที่จักรวาลสื่อสารกับคุณ มีเครื่องมืออันเดียวเท่านั้นคือหัวใจ ถ้าอันไหนที่คุณได้พลังมีความสุขสิ่งนั้นใช่ อันไหนที่คุณขาดพลังถูกดูดพลังนั่นคือไม่ใช่ค่ะ ผิดทางค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าผิดทางหรือถูกทางดูที่ความรู้สึก สัญญาณที่ หก คือ repeated lies โกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าจับได้ว่าโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่คือสัญญาณเลิก เพราะความสัมพันธ์ที่เชื่อใจกันไม่ได้แล้ว นั่นไม่ใช่ความสัมพันธ์ค่ะ ความสัมพันธ์ที่ดีคือเชื่อใจกันได้ค่ะ ถ้าอะไรที่เชื่อใจกันไม่ได้แล้ว นั่นไม่จำเป็นค่ะ ชัดเจนไหมคะ โกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่คือสัญญาณที่บ่งบอกเลยว่า คุณกำลังลดคุณค่าของตัวเอง คุณยอมรับมาอยู่ในสภาพนี้ผิดธรรมชาติของคุณแล้วค่ะ แล้วจำไว้คุณมีคุณค่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นน้ำใต้ศอกใคร ข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ดคือ no appreciations คนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณเลยค่ะ ไม่มีการขอบคุณใครที่ไม่เคยเห็นค่าคุณเลย นั่นคือสัญญาณที่ต้องเลิกค่ะ ใครที่กำลังอยู่ในชีวิตคู่ที่สับสนไม่รู้จะเลือกอะไรนะคะเจ็ดข้อนี้จะทำให้คุณพิจารณาได้ว่า ฉันได้เรียนรู้กี่ข้อเนี่ย ฉันกำลังเจอกี่ข้อเนี่ย แล้วไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะคุณรู้แล้ว สิ่งที่ทำให้เรากลัวก็คือความไม่รู้ว่าเราจะเอายังไง นั่นคือปัญญาค่ะ ปัญญาคือสิ่งที่อยู่สูงมากของมนุษย์ ถ้ามนุษย์มีปัญญามนุษย์จะไม่กลัวค่ะ คุณมีปัญญาแล้ว พอคุณไม่กลัวคุณจะเดินหน้าได้อย่างมั่นใจ เวลาเราไม่รู้ เราจะไม่กล้า เพราะเราไม่รู้ว่าเราทำถูกหรือทำผิด แต่เมื่อเราตื่นรู้ถึงพลังปัญญาของเรา เราจะตัดสินใจและเลือกอย่างมั่นใจค่ะ คุณชนนีบอกได้เวลาแล้วจริงๆ คุณทำเพื่อตัวเองนะคะ สุดยอด พอดีคุณนายนาเขียนมา บอกว่าเรื่องพ่อแม่ ครูเพิ่งสอนในคอร์สชีวิตคู่ยิ่งอยู่ยิ่งรักวันนี้ มันมีกฎข้อหนึ่งค่ะ ที่ต้องชัดเจนค่ะ ในชีวิตแต่งงาน คือต้องกำหนดขอบเขตของพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายค่ะ การแต่งงานเป็นเรื่องของคนสองคน เมื่อไหร่ที่ใครเข้าไปยุ่ง ชีวิตลำพังคนสองคนมันยุ่งยากอยู่แล้วค่ะ ถ้ามีมือที่สามมือที่สี่มือที่ห้ามันจะยิ่งยุ่งยากเข้าไปใหญ่ ถ้าคุณไม่กำหนดขอบเขตของพ่อแม่ทั้งสองฝ่าย ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าไปยุ่งกับอีกฝ่ายหนึ่ง จะถูกว่ามองว่าเข้าข้างทันที เพราะฉะนั้นมันต้องมีขอบเขตค่ะ ถ้าคุณอยากจะช่วย จงให้หลักการที่ใช่ที่ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ใครที่แบบไม่รู้เลย ให้เขามาฟังไลฟ์ครู เพราะเมื่อไหร่ที่มีการเข้าไปยุ่งยุ่งทันทีค่ะ มันจะถือว่าเข้าข้างเลยค่ะ ใครที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมีไหมคะตอนนี้ ใครเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมีไหม จะบอกว่าใครผิดหวังกับความรักมาเนี่ย ลึกๆ คุณปรารถนาจะมีรักที่ดี อยากจะได้รักที่ใช่ ถ้าอยากได้รักที่ดี อยากได้รักที่ใช่ ปล่อยให้อนุญาตให้ตัวเองปรารถนาให้สุดๆ แล้วจงพัฒนาตัวเองให้คู่ควรกับคนคนนั้นค่ะ เรื่องดึงดูดคู่ เดี๋ยวครูจะมาสอน เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะให้เทคนิคนี้ เวลาคุณมีปัญหาในชีวิตคู่เนี่ย จงถามตัวเองว่าฉันทำได้ดีที่สุดแล้วหรือยังนะวันนี้ได้หลายข้อเลยคำถามที่สองมีอะไรที่ฉันทำได้ดีกว่านี้อีก แล้วมีอะไรที่ฉันยังไม่ได้ทำถ้าคุณกำลังต่อสู้กับการทำให้ชีวิตคู่มันโอเค ถามตัวเองด้วยคำถามนี้ แต่ถ้ามันสุดๆแล้วมีเจ็ดข้อนี้คือจบครูให้หลักการที่ใช่และตรงที่สุดแล้ว คนที่คุณต้องเคารพและซื่อสัตย์ที่สุดคือใจคุณเองว่าต้องการอะไร แล้วตัดสินใจใช้พลังอำนาจนี้เลือกให้ตัวเอง รักทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ